สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ Pick a card วันนี้นะคะ มาในหัวข้อ คุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เอาละนะคะแนนมีให้เลือกสามกองเช่นเคยนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ และไปฟังทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของกองที่หนึ่งนะคะ มาในหัวข้อ คุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะ เรื่องของความรักนะจ๊ะ วงเล็บนะ เอาละนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปของคุณณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ Queen of Pentacles นะคะแปดเหรียญค่ะ Temperance นะคะสองดาบค่ะ คุณนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงินนะคะ หาเงินได้หลากหลายทางนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่แปรปรวนง่ายนะคะ อารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็ได้ค่ะ คุณอาจจะสามารถควบคุมอารมณ์หรือว่าควบคุมสถานการณ์ของตัวเองและคนอื่นได้ดีนะคะ คนอื่นมองเห็นความสามารถของคุณนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่โชว์หรือว่าแสดงผลงานของตัวเองนะคะ ออกให้คนอื่นได้เห็นนะคะ แล้วก็นะคะคุณนะคะเป็นคนที่ทำอะไรมักจะมีตัวเลือกให้ชีวิตคุณเสมอนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานนะคะ คุณอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ ขึ้นไปหรือว่าคุณอาจจะมีความสามารถนะคะ มากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักนะคะ คุณอาจจะมีช้อยนะคะเข้ามานะคะ มากกว่าหนึ่งคนนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะคะเพราะว่าด้วยความที่คุณนะคะเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะแล้วก็รู้วิธีในการหาเงินนะคะหาเงินเก่งนะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่าคุณกับเขานะคะใคร ร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะในเรื่องของความรักนะจ๊ะวงเล็บนะ สามถ้วยค่ะ เจ็ด ถ้วยค่ะ สี่ไม้หรือสี่กระทานะคะเจ็ดไม้นะคะ คุณกับเขานะคะใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะในเรื่องของความรักนะจ๊ะวงเล็บ ที่เห็นนะคะ เป็นเขานะคะที่ร้ายที่สุดนะคะในเกมนี้นะคะเพราะว่า เขานะคะ เป็นคนที่ มีครอบครัวนะคะมารักคุณนะคะแล้วก็อาจจะโกหกคุณนะคะว่าไม่มีใครนะคะแล้วก็ ถึงเขาจะมี คนที่ บ้านอยู่แล้วนะคะหรือว่า มีพันธะอยู่แล้วนะคะแต่เขานะคะก็มีคนเข้ามาหาเขาเนี่ย หลากหลายนะคะมากมายนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเงินตานะคะที่เขาชอบเปรนะคะหรือว่าเขาชอบ ให้นะคะเวลาใครที่มีความสัมพันธ์กับเขานะคะเขาจะเป็นคนที่ตามใจนะคะ จะชอบ ช่วยเหลือนะคะทางด้านการเงินหรือว่าด้านต่างๆนะคะให้ชีวิตคุณนะคะมีความมั่นคงนะคะ เขานะคะจะดึงคนเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยมากกว่าหนึ่งคนนะคะไม่ใช่มีคุณคนเดียวแน่นอนนะคะ แล้วก็เขานะคะเป็นคนที่นะคะอยากได้อะไรนะคะหรือว่าอยากได้ตัวใครนะคะหรือชอบใครนะคะเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะจะต้องทำให้ได้นะคะหรือว่าจะต้องหาวิธีให้ได้ตัวคุณมานะคะเพื่อที่จะ เอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ แล้วก็เขานะคะเป็นคนที่อดทนนะคะแล้วก็ต่อสู้นะคะเพื่อที่จะ ให้คุณนะคะ หลงรักเขาให้ได้นะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับเขาให้ได้นะคะคุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะก็คือเขานะคะร้ายที่สุดนะคะเขาโกหกคุณนะคะโกหกทุกอย่างนะคะจนคุณเชื่อนะคะจนคุณนะคะให้ใจเขาเต็มร้อยนะคะแล้วก็ผลสุดท้ายนะคะ คุณนะคะอาจจะ เสียความรู้สึกนะคะเอาละนะคะมาดูซิว่า ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ Knight of Wands นะคะ แปดถ้วยนะคะ สองไม้นะคะ Justice นะคะ ไพ่นะคะบอกว่านะคะให้คุณนะคะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ให้เขามาแบบ มาหลอกคุณอย่างเงี้ยนะคะ เจอสิ่งที่มัน ไม่มีความ รักจริงให้คุณนะคะ ให้คุณนะคะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ แล้วคุณนะคะก็เดินไปข้างหน้านะคะ ถ้าเกิดสิ่งไหนที่มันทำให้คุณเจ็บปวด หรือว่าสิ่งไหนที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ คุณโยนทิ้งนะคะ โยนทิ้งลงแม่น้ำไปเลยนะจ๊ะ แล้วนะคะ คุณก็เดินไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณน่ะ มันมีสิ่งอะไรที่ดีๆสำหรับคุณมากมายนะคะ แล้วสิ่งที่มันดีสำหรับคุณนะคะ มันจะตอบแทนคุณนะคะ ให้คุณนะคะ เจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีความสัมพันธ์ที่มีความเท่าเทียมกันนะคะ ขึ้น Justice นะคะ คุณให้เขาเขาให้คุณนะคะ แล้วก็ไม่โกหกซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณอย่ามองไปข้างหลังนะคะ สิ่งที่มันแย่ๆโยนลงแม่น้ำไปนะจ๊ะที่รัก โอเคนะคะ ก็ จบแล้วนะคะกับการทำนายของกองที่หนึ่งนะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แนนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แนนด้วยนะ เอาละนะคะ ก็ไปต่อกับการทำนายของกองที่สองกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่กับการทำนายของกองที่สองนะคะ มาในหัวข้อ คุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะ เรื่องของความรักนะจ๊ะวงเล็บ เอาละมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปของคุณณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ The Hermit นะคะ สี่ดาบค่ะ The Chariot High Priestess นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ ฉลาดเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้นะคะ มากมายหลากหลายนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เก่ง วิชา หรือว่าแก่วิชานั่นเองนะคะ เป็นคนที่สุขุมนะคะ ลุ่มลึกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นะคะ ไม่ค่อยยุ่งเรื่องของใครนะคะ รู้สึกปล่อยวางนะคะ ชอบอยู่คนเดียวนะคะ โลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่ ในความที่เป็นโลกส่วนตัวสูงของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ลึกลับนะคะ ไม่เปิดเผยตัว จริงหรือว่าไม่เปิดเผยตัวเองให้กับใครรู้ง่ายๆนะคะหรือว่าคนที่มองเข้ามาในตัวคุณเนี่ยค่ะเขามองไม่ออกว่าคุณนะคะกำลังคิดอะไรอยู่นะคะเพราะคุณนะคะเป็นคนที่ดูลึกลับนะคะน่าค้นหานะคะ คุณมักจะ เป็นคนที่ใครๆนะคะอยากจะมารู้จักนะคะแต่ว่าคุณนะคะมีกำแพงนะคะทำให้คนอื่นนะคะมักจะเข้ามาถึงคุณยากนะคะแต่เขานะคะหรือว่าใครก็ตามนะคะก็อยากจะทะลุกำแพงเข้ามานะคะหรืออีกในหนึ่งนะคะคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ มีคน เข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะถ้าเกิดว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องที่เทาๆนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมี การ หลอกลวงกันเกิดขึ้นนะคะหรือว่า มีการ ทำอะไรที่ ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่า คุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะเรื่องของความรักนะคะวงเล็บนะจ๊ะ มาดูซิ Page of Wands นะคะ King of Swords นะคะ Ace of Cups นะคะ แปดคทานะคะ คุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะเรื่องของความรักนะคะวงเล็บนะจ๊ะ กองที่สองนะคะ เป็นคุณนะคะที่ร้ายนะคะ เป็นคนที่ ใครนะคะอ่านเกมคุณไม่ออกนะคะคุณคิดอะไรทำอะไรนะคะคุณจะไม่ให้ใครรู้นะคะ คุณเป็นคนที่แสดงออกใน part ที่ดูตรงๆนะคะดูแบบว่าดุๆนะคะ ดูแบบไม่ยอมใครนะคะ แล้วก็คุณจะไม่เสียรู้ใครแน่นอนนะคะแล้วก็คุณก็ไม่ยอมให้ใครมาหลอกลวงคุณแน่นอนนะคะคุณจะ ร้ายกับ เขาก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยกรณีที่เขาอาจจะเคยทำอะไรที่ ร้ายกับคุณมาก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะทำให้ครั้งนี้นะคะคุณนะคะ ร้ายกับเขานะคะจนทำให้เขานะคะ จุกนะคะแล้วก็ ไม่คิดว่า คุณจะทำได้นะคะเพราะว่า คุณนะคะ จะไม่ยอมให้ใครนะคะมาทำร้ายหรือว่ามาทำลายคุณในเรื่องแบบนี้ซ้ำๆนะคะ คุณนะคะใช้วิธีการนะคะ มอบความรักนะคะหรือว่า มีใจให้เขาคนเดียวนะคะ พร้อมมอบความรักให้เขานะคะ แล้วก็ ชอบไปพูดแบบว่าหวานหวานให้เขานะคะให้เขาแบบว่าหลงเชื่อแล้วก็ตายใจนะคะว่าคุณรักเขานะคะ เหมือนคล้ายๆว่าคุณอาจจะแก้แค้นก็ได้นะคะในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะคะ คุณก็เลยอาจจะพูดจาแบบ อ่อนหวานนะคะเพื่อที่จะให้เขานะคะหลงคุณหัวปักหัวปั๊มนะคะแล้วก็ผลสุดท้ายนะคะทำให้เขานะคะเจ็บปวดนะคะ ในเกมนี้ก็คือคุณร้ายที่สุดนะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่าไพ่นะคะอยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ The World นะคะ King of Wands นะคะ King of Wands นะคะโอ้โห คุณมาคู่กันเลยค่ะ สี่ดาบนะคะขึ้นมาพร้อมกันอีกแล้วสี่ดาบนะคะ เหมือนคล้ายๆว่านะคะเขานะคะก็รู้นะคะว่าคุณอาจจะ มีความแค้นนะคะแล้วก็แก้แค้นเขานะคะเขาก็พอรู้นะคะเพราะว่ามันขึ้นคู่กันนะคะเหมือนคล้ายๆว่า ต่างคนต่างก็แรงนะคะแต่ว่าครั้งนี้นะคะเขาเหมือนคล้ายๆว่าเสียรู้คุณนะคะแล้วก็เขาก็มารู้ทีหลังนะคะว่าคุณนะคะ แก้แค้นเขานั่นเองนะคะหรือว่า เอาคืนนั่นเองนะคะไพ่นะคะบอกว่านะคะถ้าพวกคุณนะคะเป็น แฟนกันนะคะหรือว่า เป็นคนที่มีความรู้สึกให้กันนะคะก็อย่าทำอะไรที่มันทำร้ายจิตใจกันเลยนะคะเพราะว่ายังไงนะคะ คุณและเขานะคะก็ ยังมีความรักดีๆให้กันนะคะหรือว่า ยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่พวกคุณนะคะ ต่างคนต่างแบบว่าเอาคืนกันเนี่ยค่ะมันก็ทำให้พวกคุณอาจจะเจ็บปวดกันได้ทั้งคู่นะคะมันก็ไม่ได้ทำให้พวกคุณนะคะรู้สึกดี นะคะรู้สึก ชนะนะคะผลสุดท้ายมันก็เจ็บทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้ หันหน้าคุยกันดีกว่านะจ๊ะเอาล่ะนะคะก็จบแล้วนะคะกับการทำนายของกองที่สองนะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะจ๊ะ ถ้าใครชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะแจ้งเตือนให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รัก ก็ ไปต่อกับการทำนายของกองที่ สามกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของกองที่สามนะคะ มาในหัวข้อ คุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะ เรื่องของความรักนะคะวงเล็บนะจ๊ะ Justice นะคะ เจ็ดไม้ สิบถ้วยค่ะ Ace of Pentacles นะคะ สถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความขยันอดทนพยายามมุมานะนะคะ แล้วก็คุณนะคะมักจะมอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ หรือว่าใครๆที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ เขารู้สึกมีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ หรือว่ามีความอบอุ่นนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็จัดการกับการเงินได้ดีนะคะ หรือว่าบริหารเงินได้ดีนะคะ เก็บอดออมได้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะจ๊ะ เอาละนะคะ มาดูซิว่าคุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ วงเล็บนะจ๊ะ แปด เหรียญนะคะ Ace of Wands Page of Swords หกดาบนะคะ คุณกับเขาใครร้ายที่สุดในเกมนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ วงเล็บนะคะ กองที่สามนะคะ ไม่มีใครร้ายนะคะ เพราะว่าต่างคนนะคะ ต่างไม่ยอมนะคะ แล้วก็ต่างคนนะคะ ต้องการให้ความยุติธรรมให้กันนะคะ คุณก็ไม่ยอมนะคะ เขาก็ไม่ยอมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยเดินไปคนละเส้นทางนะคะ เพื่อที่จะยุตินะคะ ในเกมนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ไม่ต้องการนะคะ ที่จะมาเจอกับปัญหาแบบนี้นะคะ พวกคุณก็เลยนะคะ แก้ปัญหาด้วยการแยกกันคนละทางนะคะ คือคล้ายๆว่าความร้ายของพวกคุณนะคะ อาจจะเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็รู้ทันกันนะคะ รู้ว่าเขามาเกมไหน คุณมาเกมไหนนะคะ คือต่างคนต่างรู้ทันกันนะคะ แล้วก็จัดการโดยการที่จบกันโดยที่เดินคนละเส้นทางนะคะ กองนี้นะคะไม่มีใครร้ายนะจ๊ะ อืม มาดูซิว่านะคะไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ The Sun นะคะ Three of Wands นะคะ The World นะคะ หกถ้วยนะคะ ไพ่นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบอกว่านะคะ พวกคุณนะคะแยกกันเดินคนละเส้นทางอ่ะดีที่สุดแล้วนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่า ทางที่อยู่ข้างหน้านะคะมันมีแสงสว่างนะคะแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆรออยู่นะจ๊ะ สิ่งที่พวกคุณเจอนะคะมันดูแย่นะคะแต่ว่า ทางข้างหน้านะคะมันยังมีแสงสว่างแล้วก็มีสิ่งที่ ดีแล้วก็ สิ่งที่เจ๋งกว่าที่คิดนะคะ มันรออยู่นะจ๊ะ ให้คุณนะคะเดิน ออกมานะคะแล้วก็ เพื่อ ที่จะเริ่มกับชีวิตที่ดีหรือว่าชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ให้มันดีนะคะแล้วก็เลือกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เลือกให้มันดีแล้วก็ อย่ารีบนะคะ ให้ดูดีๆก่อนนะคะอย่าใช้ความชอบในการตัดสินใจนะคะให้ใช้วิธี ดูหลายๆอย่างนะคะว่าเข้ากับคุณได้ไหมนะจ๊ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะถ้าเกิดว่าเราดู ไม่ละเอียดนะคะมันอาจจะทำให้คุณเจอคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณดูคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะให้ดีๆนะคะ เอาเรื่องเก่าๆที่คุณเคยเจอนะคะมาเป็นบทเรียนนะจ๊ะเอาละนะคะก็จบแล้วนะคะกับการทำนายของกองที่สามนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะให้แนนด้วยนะคะและที่สำคัญกดติดตามให้แนนด้วยนะจ๊ะคลิปนี้นะคะก็ไปแล้วนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย